สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง คือเก่าเนาะ กับเขยหล่า ตอนนี้อยู่กับลูกชาย
โอเค
จับน้องเนี่ย เดี๋ยวน้องตก
น้องจะเอาโทรศัพท์เนาะ
นั่นแหละ น้องจะเอากุญแจ เออ จับเด้อ น้องตกเด้อ
อ้าว ชิบหายแล้ว
ทำไม
โอ้
โอ้โห คันว่าเห็นกระติกโดน
โอ้ย หนูจะเอาโทรศัพท์ไปเก็บตรงนั้น
ลงมาลูก ลงมา โอ้ โดนเลย เจ็บเลยนะ
ไว้ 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 หนูจับน้อง
แม่บ่อยู่พี่น้อง แม่ไปเมือง อยู่กับลูกชายมื้อนี้ เล่นกุญแจรถไฟฟ้าเอื้อยอยู่ รถกับรถยางแตก
แต่ก็นั่งได้ใช่ไหม
ใช่ พี้ลงมานั่งมาเล่นนำน้องพี้ เร็วๆๆ
โอ๊ย น้องจะไม่เล่นด้วย ดึง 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 ดึง
น้องสิไปขึ้นแล้วนี่ โอ้ น้องอยากยืน เก่ง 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 มันบ่คืออยู่ห้องเลยลูกเอ้ย มันยังแข็งโพด เพิ่นอยากยืนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ยืนมื้อละเป็น 10 10 20 รอบ แต่ยังบ่กล้าก้าวขา มันก็กล้าแต่ยืน มันก็กล้าแต่ตั้งไข่ ยังลูก หึ ปาโต ถิ่มไปเรื่อยๆ แท้เฮ้ย มดแดง มดแดง ผู้ไปทางเอื้อย ผู้ไปทางเอื้อย ผู้เร็ว เออ ไปทางเอื้อยผู้แหละ เออ นั่นแหละ เลี้ยวมาหาพ่อดู เลี้ยวมาหาพ่อดู มังกร มังกร เลี้ยวมาหาพ่อดู เสียงหยัง เสียงหยังลูก เสียงหยัง ฮะ เสียงหยัง เอา เอา หัว หัว หัว
น้องเล่นตรงนี้ไม่ได้นะ
มันมื่นลูก เล่นบ่ได้ ย่านหัว เก็บมาให้น้องหน่อยลูก เก็บมาทางในพี้ เชะ ไล่หมาเชะ มา มา บ่ไปเด้อ มันแดดเด้อ เอื้อยมาแล้ว เอื้อยมา เอื้อยมา มื้อนี้เอื้อยมินเพิ่นเมือเข้าโรงเรียน เมือแต่วาน พู้น ค่อยๆ ค่อยๆ ลูก เออ เล่นโลด เล่นโลด เล่นกับเอื้อยโลด <laughs> เออ น้องอยากให้นั่งเล่นนำ เออ นั่งเล่นนำน้องโลด <laughs> อยากให้เอื้อยหยอก พู้น เออ ฮ้ายบ่หรือแนวใด เชะ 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 บ่ไป บ่ไป ตกลงอยากให้เล่นหรือบ่อยากให้เล่นนำนี่ฮะ <laughs>
ไม่เล่นด้วย
มันสิถืกหน้าถืกหัวตัวเอง ยังลูก เออ ย้านเอื้อยเอาบ่ ฮะ ยังลูก <laughs> ย้านเอื้อย ถิ่มไปแล้วย้านเอื้อยเอา
โดน โดน
<laughs> เออ หวง อยากให้เอื้อยหยอกแน่ หวงแน่ <laughs> เออ เอาให้เลย เอาให้เลย อยากให้เขาหยอกครับ อยากให้เอื้อยหยอกครับ ย้านเอื้อยเอา ผู้ฮ้ายเอื้อยอีก <laughs> อยากให้เอื้อยหยอกครับ ย้านเอื้อยเอา
ไปละ ไม่เล่นด้วยละ
เอาสิไปไสลูก
นั่งดีกว่า
ไอพี่น้องเอ้ย ไอสองสามมื้อเลย โดย ระวังรถทับน้องเด้อ นั่งดีๆ เด้อ ย้านรถทับน้อง หาทางขึ้น
ไหนขึ้นเหรอ
เออ บ่ต้องให้ขึ้น ย้านรถลงทับ
โอ้ย
โอ้ โดนอีกแล้ว
โอ้ย
อ้าว ลูกข่อย ไปไสบัดนี้ แล้วตัวฮ้ายเอื้อย เอื้อยก็ไปหานอนเลยเด้ ตัวฮ้ายเอื้อย เอื้อยเล่นนำปัดฮ้าย เข้าเฮือนบ่ อ้ายสิเข้าเฮือนบ่ ไปเข้า เข้าไป เข้าเฮือนเลยพี่น้องวันนี้ เข้าหาเอื้อย จักอยู่ไสเอื้อยนี่ บ่เห็นฮอดเอื้อย อยู่ไสเอื้อยน่ะ อยู่ไสเอื้อย หือ โอ้ อยู่ในเฮือนเย็นดี โดย โดย อยู่ในเฮือนเย็นดีพี่น้องเอ้ย ลมพัดมาแต่ไส บัดอยู่นอกคือฮ้อนฮ้อน อยากเล่นเป้งอีก โอ้ย ไปไสบัดนี้ เห็นเอื้อยบ่ อยู่ไสเอื้อย อยู่ไส อยู่ไส อยู่ไสเอื้อยน่ะ โอ้ เฮ็ดดีๆ นะก็เฮ้ย เอื้อยกินหยัง เอื้อยกินหยังคือจี้อยากนำเอื้อย อ้าปากให้น้องเบิ่ง มีหยัง บ่มีลูก บ่มี เล่ลิ้นออกมา บ่มี
แม่ต้องค้างเว้ย
อย่าจับ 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 มือสิเข้า จับน้องมา
ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด
บ่เปิดก็บ่ต้องให้จับสักหน่อย น้องสิเคย บัดเปิด เออ โอ้โหย อื้อหือ อยากไปหาพัดลมอีกเลย ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ อย่าให้น้องเข้าไปใกล้
แม่
มาพี้ มาหาพ่อพี้เร็ว ฮอดแล้วก็อุ้มต้อยลอย
มานี่ โอเค ไว้นี่น้องน้ำ มานี่
ฟูนเห็นก็อยากลง
เอามาใส่ลูก มาใส่
มา มา ไม่ใช่มานี่
อยากเล่นสักตัว
คือ
โง่
เนี่ย
เอาไปฮอดแล้วก็บอก เอาลง
สบายดี
บ่เอาลง
ต้องล้างก่อนไหมอ่ะ
ไม่ น้ำใส่เลย
ใส่ไม่ได้ ให้มังกรเล่นก่อน ถ้าใส่น้ำแล้วมังกรจะเล่นไม่ได้
เสียไปจักพันไปสู่
10,000
10,000
ถือกี่มากบ่ อุ้ย 440,000
สนุกเลยบัดนี้ เอ้ย มังกรน้อยวะ
เข้าไปให้เอาแน่
กะย่านบัดเอาน้ำใส่แล้วย่านมันแตกบ่
ว้าย หัวซักกะดิ่งนะ
อีกอย่างมันก็อากาศฮ้อนเนาะ จะมันระเบิด เอา
<laughs> โดย
คนที่ดีใจก็คือบางกร
ดีใจกว่าพี่ๆเลย
ไปมัดผมหน่อยๆ เอ้ย สึกอยู่ ไปมัดผมเลยลูกไป
คักบ่ลูก คักบ่ เนอะ คักบ่ ระวังลมพัดมาเลยมันปลิวเด้อ
เอาน้ำออก
<laughs>
เราการนี่
เป็นหยัง
ฉลาดคือโง่
อ้าว
กล้าเอาลงไปเขา
อ้าว คือบ่สูบในรถโลดซะ
เอา สูบอยู่ไหน มันพัดมือเดียวเนาะ แก
เออ ในเจวันนี้
กุ้งสูบ แล้วสามสี่บ่อนสูบ
<laughs> เออ คักบ่ลูก คักบ่ ฮะ
ขอบใจลุง แม่ลุงสิ ขอบใจลุง ขอบใจลุง
โพน โพน โพน
ลุงฮิป ไปนี่กู ไป ขอบใจลุงฮิป
ขอบใจลุงฮิป
คุณน้องมันมาจะดูอยู่เพิ่นแหละ
เย้ เย้
เจ้า เออ เออ
อะไร
เออ เว้าหยังวะเนี่ย
ลุงแม่
ไม่ใช่จ้ะนะ
มันก็ดื้อนั่นนี่เฮ้ย เข้าไป
เออ เอ้ย มาเบิ่งโทรศัพท์นำจกตา น้ำตาเอ้ยแตก เอ้ย เด้ผู้อุ้มนั่น
เอื้อย เอื้อย
บอกให้เอ้ยเบิ่งนำ
ต้องดีกว่า
เอ้ยก็ไห้เลย <laughs> น้องจกน้ำตาไหลลินๆ น้องดื้อเกิน จักหน่อยก็น้องแล้วสิเป็นคนปล่อยลม
เฮ้ย อย่าไปเด้อ อย่าไปให้น้องไปใกล้เด้อ มันปล่อยลมมองได้
<laughs>
โอ้ย ไปพาไป
ไม่ พากันหามไปเลยบาดนี้
เอ้ย เอาขาน้องออกนะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เอาแม่
น้องเอาออกแล้วน่ะ อะไรออกนั่นน่ะ
<laughs> จักหน่อยก็บ่มีฮ่ม จักหน่อยก็บ่มีลม <laughs> น้องมาดึงมันสิฮู้หยังเด้ ออกมาบาดนี้ ออกมาลูก มาเอาแม่ ปล่อยไปหลายเติบแล้วบ่จักนี่
มาได้คะแนนน้ำเด้อ
คือเล่นดุแท้
น้อยนี่นะ
คือเล่นดุแท้ลอย
ใช่ปะ
ออกมาลูก ออกมาบัดนี้ หำเล่นบ่ได้เด้อหำน่ะ
ให้มันเล่นก่อนจักหน่อย มันมานั่งทางเที่ยง
ปีนออกมา ปีนออกมา
เอาบ่รอดไปให้ตัวเสียนะ
เป็นฮูปทะเลเลยเนาะ เป็นฮูปปลาเลย ปลาทะเล
ไอ้ติ๊กเท่านี้
ชื่ออยู่ไสอันนี้นะ อยู่สวรรค์บ่ หรืออยู่กับ ในหลัก 3 นี้
ตั้งไข่ลม ตั้งไข่เรา ตั้งไข่ลม
เอา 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 ไปดึงลมออกอีกเลย
ว้าย
แม่มานั่งทางพี้ ลัดทางพี้
น้อยบักขี้ดื้อ
เออ เออ
ไปมัดผมให้หน่อย
ออกมา ออกมา หำ ออกมา ออกมา ออกมาลูก เดี๋ยว
ล้างก่อน ล้างก่อน
บืนจะเข้า
อยากเล่นเลยเหรอ
มันก็เต็กสิเข้าก่อนอีก
จะเข้าก่อนอีก
พู้น พู้น ระวังกินน้ำเด้อ น้ำ
ปล่อยมันคลานมา
ขี้ดินเด้
คลานมาลูก เออ มันก็บ่คลาน มันก็อยาก
น้ำ น้ำ
ออกมาแม่ ออกมาแม่
มาเด้อ มาเด้อ น้ำมา
ออกมาแม่
ลุกขึ้น
หำ
มังกร
ออกมา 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 ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว
เอาน้ำสิมาหาเพิ่น ไปละบ่ ไปหาน้ำ
พี่ พี่ พี่
ไปเร็ว
ตามมา
ว่าสิเล่นบ่ เล่นแล้วอาบน้ำแล้วเลยได้นี่
ว้าย น้ำถืกหม้อเลย น้ำถืกเลย
ว้าย อย่าบ่
ไอ้ติ๊งหม้ออ่ะ
เบิ่งนี่
มัดก็
จักหน่อยปึ๊บลงไปได้กินชาน้ำฮะ
ถึงแล้ว เฮ้ย
ห้อยตีนไปดู ดูสิมือน่ะ มาล้างมือก่อน เห็นไหม ดำปื้อปื้อ มือไผ
จับ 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 จักหน่อยคนวับลงมา น้ำสิเข้าดัง
โอ้ย
เก่งจังเลย
ดูนี่สกปรกนั่น ผู้สิฆ่านี่
เพราะว่าแต่บักอีเอื้อยและบักน้อยคือกันแล้วผู้เป็น อาบน้ำแล้วเลยได้สำคัญนี่ก็ได้ จักโมงเลย
เอาออกก่อนเฮ้ย ความก็มันดำแดงปาบๆ อยู่
บ่ บ่ เอาเล่นโลด เปลืองนะ
โอ้ย มีแต่ขี้ดิน บัดนี้ในตีนอีก เขาหมดสี่คนนี่น้ำแดงปาบๆ จับ จับไว้น้อง น้องสิฉีดใส่หน้าตัวเองเลย
มันสิฉีดเข้าดังนอกแล้ว
จับไว้ จับไว้ จับ มันสิฉีดเข้าดังเข้าปากนะ โอ้ย
บางก่อน ดื้อบ่ บัง
เอาคนออก เอาคนออก พอแล้วไปอาบให้
ล้างด้วย ล้างขาก่อนเข้า
เอา ล้างขาก่อนเข้า
ใช่
ล้างหน้าเลย ล้างหน้าเลย
โอ้
มังกรล้างหน้า
ใช่เหรอ
อยากฉีดเองอีก
ไม่ น้องหาน้ำ
อยากฉีดเองอีก
ง่ายกว่าหมู่ เออ พูด มันข่าวดังข่าวดัง
เช็ดออก
น้ำเต็มเลยนะ
น้อย
เล่นสงกรานต์เลย
บางก่อน อย่าดื้อ
วันที่ 9 วันที่ 9 เล่นสงกรานต์เลย
ส่งกันน้ำได้แท้ส่งกันน้ำส่งจับกันน้ำเนาะ
ไป บ่ได้บ่ได้
อยากได้น้ำอยากได้ทราย
แล้วบางสีก่อน
มาดูน้ำดำๆนะน้ำขี้ตีนไผ
ดูล้างแล้ว ดูร้านแล้ว
เพื่อมันสีสีเลย
คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เขยหล่าเด้อพ่อแม่พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี